สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก <coughs> ไม่ว่าจะเป็นโซนเอเชีย โซนอเมริกาใต้โซนแอฟริกาก็คึกกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้นะ FIFA Day นะครับ รวมทั้งทีมชาติไทยเราด้วยนะครับ ทีมชาติไทยเรามีคิวอุ่นเครื่อง อ่าแล้วก็แมตช์อย่างเป็นทางการนะครับ อย่างละนัดนะครับ ก็รอลุ้นรับชมนะครับ คลิปนี้เรามาดูฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับอ่าก็คือวิธีการก็คือเอาลำดับที่หนึ่งถึงที่หกนะเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่อเมริกาแคนาดาและเม็กซิโกนะครับ เออในรอบนี้แอดมินก็เชียร์อาร์เจนตินาเช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วนี่ก็อาร์เจนตินานะครับไม่ได้เชียร์เมสซี่นะไม่ได้ชอบเมสซี่เท่าไหร่เออ <coughs> ขออภัยครับ แต่ได้ชอบด้วยคำว่าอาร์เจนตินาที่ยุคดิเอโกมาราโดน่านะครับ <laughs> อ่ะครับไม่เป็นไรครับ ก็ฟุตบอลนัดนี้อ่าจะเป็นนัดที่ สิบสาม แล้วแหละ วันนี้มีเตะอยู่ สาม คู่นะครับ มีเตะอยู่ สาม คู่ในโซนอเมริกาใต้นะครับ ปารากวัยนะครับต้อนรับการมาเยือนของชิลีนะครับอ่าผลปรากฏว่าปารากวัยเก็บ สาม แต้มไปได้นะครับ ชนะชิลีเป็น หนึ่งศูนย์ บราซิลนะครับอ่าขวัญใจแอดมินเลยบราซิลนะฮะ ก็เอาชนะโคลอมเบียไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับแหมอาริซงเจ็บอีกแล้ว เจ็บตรงใบหูนะครับ เปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ ก็เฉือนเอาชนะโคลอมเบียไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เปรูนะครับกลับมามีลุ้นในพื้นที่เพย์ออฟในลำดับที่ เจ็ด อีกน้อยหนึ่งนะครับ เอาชนะโบลิเวียไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ โบลิเวียเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่เพย์ออฟนะครับถ้าฟอร์มอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวโดนแซงนะครับ เนื่องจากว่ามี สิบสาม แต้มห่างจากเวเนซุเอลาที่จะลงฟาดแข่งกันกับเอกวาดอร์ในในวันในวันนี้นะครับ ในวันนี้ตอนตีสี่นะครับเนี่ยแล้วก็ชิลีนะครับทีมชิลีลงไปข้างล่างนะชิลีแพ้ปารากวัย เปรูเปรูก็กระโดดขึ้นมาอยู่อันดับที่ เก้า แทนนะครับ นี่คืออัปเดตล่าสุดก็คืออาร์เจนตินานะครับ รอแข่งขันวันวันพรุ่งนี้วันนี้นะครับ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มีอยู่ ยี่สิบห้า แต้มดำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่นะอยู่นะฮะ แข่ง สิบสอง ชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นะครับ ยี่สิบห้า แต้มตามด้วยบราซิลนะครับ บราซิลขยับขึ้นมาจากอันดับที่ หก มาอยู่อันดับที่ สอง นะครับเก็บ สาม แต้มกับโคลอมเบียได้สำเร็จนะครับ เอาไปเอามาโคลอมเบียจากที่ สอง หล่นมาอยู่ที่ที่ หก แทนนะครับ มี ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับ บราซิลนะครับอ๋อสถิติ ห้า นัดล่าสุดเขายังชั่วหน่อยนะครับอืมชนะ สาม เสมอ สอง นะครับ อุรุกวัยนะครับ อุรุกวัยไว้แข่งวันกับอาร์เจนตินาในวันสุดท้ายนะครับก็คือวันวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เวลา หกโมงครึ่งนะครับ โอ้โห คู่บิ๊กแมตช์เลยนะเนี่ย อันดับที่สี่คือปารากวัยนะครับ เก็บสามแต้มได้ก็อยู่อันดับที่สี่แล้วมียี่สิบแต้มนะครับอ่า แล้วก็อันดับที่ห้าคือเอวาดอร์นะครับสิบเก้าแต้มแล้วก็โคลัมเบียสิบเก้าแต้มเช่นกันนะครับ หนึ่งถึงหกเนี่ย ไปรอบสุดท้ายนะครับ ก็อันดับที่เจ็ดไปเพย์ออฟกับแอฟริกาใต้นะครับอ่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับวิธีการ ส่วนแปดถึงสิบเนี่ยก็ตกรอบนะครับอ่าช่วงชิงกันอย่าง ถึงพิษถึงขิงแล้วงานนี้ใครจะไปใครจะอยู่ แต่แอดมินแอดมินคิดว่าไอ้พวก อุรุกวัยบราซิลอาร์เจนตินาอย่างเงี้ยมันไปอยู่แล้วแหละครับโคลัมเบียอย่างเงี้ยไปอยู่แล้วแหละ คงไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้ครับดูตามทรงดูตามลู่ตามทางดูตามโลของฟุตบอลแล้ว น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับอ่ะวันพรุ่งนี้นะครับก็เอลเอวาดอร์นะครับจะพบกับเวเนซุเอลานะครับเวลาตีสี่แล้วก็หกโมงครึ่ง อุรุกวัยครับต้อนรับการมาเยือนของอาร์เจนตินานะครับลองดูนะครับว่า จะออกฝั่งไหนแอดมินก็เชียร์อาร์เจนตินา กับเวเนซุเอลานะครับก็ขอให้เก็บสามแต้มได้นะครับเชียร์ทีมเยือนนะครับในวันพรุ่งนี้ ในในวันเช้าเช้าตู่วันวันวันเสาร์เนาะติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับอ่า หากเตะเสร็จก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีอัปเดตตารางกันอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ก็เริ่มชัดเจนแล้วครับ บวกอาร์เจนตินาไปแน่นอนบราซิลอุรุกวัยน่าจะไปแน่นอนแล้วครับอ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ